โอ้สวัสดีครับ ขออนุญาตมาตรวจเยี่ยมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงตรงไหนมั่ง
ข้างหลังค่ะ
สวัสดีครับพี่
ครับ
ครับเลยครับ
ครับ ต้องใส่กุญแจบ่ายโมงเสร็จ พอน้ำลดนะ
มันก็
มันก็สไลด์สไลด์สไลด์เรื่อยๆพอเมื่อวานนี้นะมันวุบพอน้ำซัดมาทีนี้มันค่อยๆบังเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้น้ำแต่พอน้ำยุบทีนี้ไอ้นี่ลงไปด้วย
อ๋อเข้าไปกับน้ำเลย
ครับไปกับน้ำ
น้ำซ้อนลงไปกับน้ำ
ครับ
ด้านล่างก็เลี้ยงการเกษตรเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
เป็นแถวเลยครับเป็นแถวแต่ของผมหนักกว่าเพื่อน ยังเหลือต้นไม้
ของใครครับ
ไม้ใหญ่
ทุกห้องที่โดนห้องครัวพังไปเนี่ยเป็นห้องครัวหมดใช่ไหมฮะ
ห้องครัว
เป็นห้องครัว
ครัวเลยครัวเลย
อาสาเนี่ย
เนี่ย
แล้วขึ้นไปชั้นสองกันหรือยังไง
ชั้นสองชั้นสองก็โยกอยู่งี้
แต่ไม่ค่อยสบายใจ เอาอีกรับอีกคนก็ได้ไหนใครที่บ้านติดกันให้ยายก็ได้
เดี๋ยวแป๊บนึง